ผ่านมาแล้วนี่
สงกรานต์พาครอบครัวไปเที่ยวเป็นไงบ้างเลย
ครับผมก็ไปเปลี่ยนที่นอน
เออ
ไปเปลี่ยนที่นอนก็ไปนอนริมทะเลเฉยๆฮะ
ไปทางครอบครัวเลยทริปนี้
อืม
ไปทางบ้านเลยใช่แล้วก็เหมือนไปนอนนอนเสร็จก็ตื่นมากินอาหารทะเล
เออ
อืม
แล้วก็กลับไปนอน
นอน <chuckles>
แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็
กิน
แล้วก็ไปกินข้าวเช้าแล้วก็นอนแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำ
ใครเป็นสปอนเซอร์
แล้วก็กินแล้วก็นอน
ใครเป็นสปอนเซอร์ทริปนี้เล็กเป็นคนออกทั้งครอบครัวเลย
เออดีมาก
เล็กออกทั้งครอบครัวครับ
ปะ มันเกิดพ่อด้วยช่วงนั้น
ใช่เป็นพ่อเกิดวันที่12 เมษาก็ไปทำวันเกิดพ่อก่อนแล้วก็ไปค่อยไปเที่ยว
เป็นไงครับวันเกิดพ่อปีนี้
ก็เรียบเรียบง่ายๆฮะที่บ้านเล็กเป็นคน
อืม
อะไรไม่รู้เรื่อง
ทุกคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดวันนี้แค่ได้กินข้าวกันก็โอเคแล้ว
มีอะไรให้คุณพ่อเป็นพิเศษไหมคะ
พ่อไลน์มาบอกว่าห้ามให้ของขวัญ
อ
เออทำไมือ่ะ
แล้วก็ยิ้มเลยโอเค
มทำไมอะคะ เออ
<laughs> ไม่พ่อเขาอยากให้เก็บเงินครับแล้วพ่อเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรอะไรเงี้ยพ่อบอกว่าให้เป็นคนดีเป็นของขวัญวันเกิดพ่อก็พอแล้ว
อืม ปิดหน้าเราปะวะ อืม
นี่พ่อพูดจริงดูไลน์ได้แล้วก็
ป๊า
ไม่เป็นคน
แต่ว่าเป็นคนไม่ดี
หูแล้วก็เลยบอกพ่อว่าป้างั้นซื้อของให้ได้ปะ
อ่า
เออ
ถ้าเป็นคนดีมันยาก
มันยากมันยากใช่ไหม
ที่ผ่านมาไม่ดีเหรอ
<laughs> มันยากใช่ไหม
ไม่ก็นั่นแหละฮะเป็นอะไรง่ายๆที่บ้าน
อืม
คุณพ่อไม่ถามหาว่าที่สะใภ้บ้างเหรอคะ
พ่อยังไม่รีบฮะ เพราะว่าเรามีพี่ชายด้วยพี่ชายนำไปแล้ว
เออ อืมมีพูดเรื่องครอบครัวอะไรไหมคะกับเราอยากให้มีครอบครัวไหม
ไม่ ได้ยังไม่ถึงขนาดนั้นส่วนใหญ่จะพูดเรื่องงานมากกว่าเรื่องงานเรื่องการใช้เงินเรื่องการอยู่ในวงการอะไร
อืม อืม อืม
คุณพ่อไม่รีบเนาะไม่ได้แบบ
พ่อไม่รีบไม่มีใครรีบ
แม่รีบไหมเลย
ข้างหลังเหรอ
แม่ก็ไม่รีบฮะ
แสดงว่าอยากให้
แต่พี่ชายท่าทางจะรีบ
แสดงว่าอยากให้
ใครอ่ะ
ยังเป็นโสดอยู่ใช่ไหมคะพ่อกับแม่
อุดไว้อุดไว้
น่าจะอยากให้ทำงานเยอะๆก่อนเพราะว่า
อืม
ถ้าเราพร้อมแล้วเราจะมีตอนไหนก็ได้คือจริงๆแล้วแฟนเราจะมีตอนไหนก็ได้แต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเราพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ตัวเองหรือว่าเรื่องฐานะเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ มันจะสะดวกสบายกว่า
อืม
ตอนนี้ก็เลยหนักเลยเพราะว่าสร้างบ้านอยู่ด้วย
สร้างบ้านอยู่ด้วยครับ
ใกล้ใกล้เสร็จยังคะ
ค่ะ
น่าจะเข้าอยู่ได้ในปีนี้ฮะภายในปีนี้
อืมมันยังเหลืออะไรอีกเยอะไหมคะ
ตอนนี้โครงบ้านยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าก็ใกล้เสร็จแล้วก็เหลือเรื่องสี
อืม อืม
อ๋อ
เรื่องฝ้าเรื่อง กำแพงแต่ว่าระบบไฟอะไรเงี้ยพวกเนี้ยฮะเหลือปลีกย่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็ interior
เป็นไงคะเห็นบ้านที่เราสร้างให้คุณพ่อคุณแม่เห็นแล้ว
คือเรารู้สึกขนลุกรู้สึกแบบตื้นตันตั้งแต่เรา คือตอนแรกมันเป็นเหมือนบ่อ เราพอมันถมเสร็จเป็นที่
อืม
อ่า
อ่า
เรียบๆปุ๊บเรา ได้ไปดูเราก็แบบรู้สึก ไอ้นี่แล้วอะว่าแบบ เนี่ยตรงนี้กำลังจะเป็นบ้านเราแล้วตอนนี้เพิ่งได้ไปดูล่าสุดมันเป็นบ้านขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยฮะก็
อืม อืม
happy จริงๆจริงๆเรียกว่ามัน เป็นอะไรที่เราประทับใจกับตัวเราเองมากภูมิใจในตัวเองเรื่องเดียวเลยเรื่องเนี้ยเพราะว่า
อืม
เรื่องเดียว
จริงๆเรื่อง
เออเรื่องเดียว เออบ้านที่ทุ่มเออ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถคันแรกเหมือนกันวันไปเอารถเราน้ำตาจะไหลขึ้นรถอะไรเงี้ยฮะมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอันนี้ซื้อบ้านเนาะ
แล้วพ่อกับแม่เป็นไงคะเเห็นบ้านที่ลูกชายสร้างให้
เออเออ ค่ะ
คุณพ่อเหนื่อยมากฮะเพราะว่า
เออ
พ่อจัดการทุกอย่างเลยพ่อเล็กเป็นช่างด้วยไงฮะเขาจะดูนู่นดูนี่ได้หมดเลยดูรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับในบ้านเขาก็จะเหนื่อยนิดนึงเลือกนู่นเลือกนี่ทะเลาะกับช่างอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมบ้านที่เรา
เล็กมีโอกาสได้ไป
ยัง
ทุ่มไปเท่าไหร่คะ
ไม่บาน
เล็กมีโอกาสเข้าไปดูบ่อยไหมครับบ้าน
พี่เล็ก งบ
บ้านเลยเขาเดือนละครั้งอะไรเงี้ยไม่ค่อยว่างก็จะว่างก็จะเข้าไปดูกับพ่ออะไรอย่างงี้
อืม
เอ่งบเยอะไหมคะบ้านหลังนี้
งบเยอะมันต้องเยอะอยู่แล้วเป็นบ้านเราสร้างบ้าน
อืม ก็แบบหลักอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่า ก็ต้องเป็นล้านแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้คือไม่เคยกำหนดงบ
อืม
ว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็สร้างให้มันพยายามสร้างให้มันเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุด
10มากกว่า10 ล้าน
ยังไม่รู้เลยครับน่าจะมากกว่าเพราะว่าเราซื้อที่เปล่าเองด้วย
อืมแต่คือยังไงคือเราจะทำให้มันดีที่สุดคือเท่าไหร่ว่าไม่ว่ากัน
ใช่ก็ไม่เชิงว่าดีที่สุดก็เหมาะสมที่สุด
จะกี่สิบล้านก็ยอม
อืม
ก็ต้องดูอีกที
<laughs>
อ่ะช่วงนี้ดูผอมๆเนาะ
ครับ
เออฟิตกลับมาฟิตหุ่น
เมื่อกี้ยังทักว่าอ้วนอยู่เลยคนนี้
เออ
เออกลับมาฟิตกลับมาฟิตอีกรอบใช่ไหม เล็กกลับมาฟิตอีกรอบเออตอนนี้ก็แบบหุ่นดีกลับมาฟิตอี
โกรธเลย
เออ
กรอบว่าไงเลย
กลับมาฟิต จริงจริงจังๆเลยฮะแล้วก็
อืม
อืม
ช่วงหลังจะเห็นว่าไม่ค่อยได้ลงรูปของกินในไอจีเท่าไหร่เพราะไม่ได้
อ่า
อืม
กินเลยจริงๆเพราะว่าแบบเราไม่ได้กินไม่ได้ไปกินอะไรอร่อยๆขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยเราจะ
อืม
พยายาม คือเราออกกำลังกายมานานแล้วแหละแต่ว่าช่วง
อืม
อืม
นี้ออกจริงจังมากแล้วก็กินก็ค่อนข้างจริงจังมาก
คือมีใครทักอะไรยังไงหรือเปล่าเราถึงแบบหันมาแบบออกเยอะอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่เล็ก
เหมือนเล็กจะเข้าต้อง
เออก็ไม่ได้มีใครทักว่าอ้วนหรืออะไรฮะแต่ว่า
อืมอืม
มี
เหมือนเล็กจะกดดันเหมือนเล็กจะกดดันตัวเองเวลากลัวจะอ้วน
อืม เออ
เรียกว่ามัน
เวลาขึ้นเวทีทุกทีพูดจะพูดถึงเรื่องความอ้วนเล็กจะกดดันตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่โดยเฉพาะพี่นักข่าวชอบทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมากินเยอะเหรอช่วงนี้นี่ไงลงแต่รูปของกินอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ เออ ก็เลยฟีดซะเลย
จริงๆตอนที่ดูวัยแสบ on air เนี่ยฮะมันถ่ายมาปีนึงแล้วเราเห็นเลยโอ้โหอ้วนมากคือแบบอืดมากแบบ
อืม <laughs>
ยิ่งฉากถอดเสื้อเรารู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยโอเคมากที่คนไม่ได้สนใจพุงเลย
อืม <laughs>
แต่ว่าเรารู้สึกโอ้โหอ้วนมากเลยแบบอวบมากเราก็เลย อยากจริงจังกับ
นะฮะตอนนั้นเอานมชมพูมากรอบ
เออ
โชคดี
ตอนนี้คือออกกำลังกายเป็นกล้ามแล้วยังไงคะ
ก็เป็นจริงๆมันก็เป็นกล้ามมานานแล้วแต่ว่ามันมีไขมันบดบัง
เออ
แล้วออกกำลังกายกับกินรอบนี้เราก็ต้องพยายามเอาไขมันออกให้เห็นกล้ามอะไรอย่างนี้
อืม
เล็กตอนนั้นทำไมกล้าถอดตอนนั้นเราก็รู้ว่าเราอ้วนอยู่ทำไมเรากล้าถอด
เราอยากจะ
เราไม่ได้อยากถอดเลยเขาก็สั่งให้ถอดมันเป็นบท
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ทำไมเราไม่ขอว่าขอเสื้อกล้ามนะครับอะไรอย่างเงี้ย
มันตกมันตอนนั้นมันเป็นการลงน้ำไงมันจะเสื้อกล้ามมันก็ต้องเสื้อกล้ามก็ต้องเปียกหรือเปล่า
เออ อืมเป็นฉากก่อนเนี่ย
อืม
เอานะ
เออ
เล็กเดี๋ยววกมาสงกรานต์อีกแป๊บนึงฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวสงกรานต์พี่จอยก็ไปกับครอบครัว
ครับ
เห็นมีแบบ
อันเล็กมองกลางตอบเวลาตอบ
พี่ที่ไปด้วย เห็นพี่ที่ไปด้วยแบบว่าโทรหาคิดถึงมีอเล็กด้วย
พี่ที่ไปด้วยคือ
หมายถึงว่าพี่ที่ไปกับเล็กโทรหาพี่จอยแล้วอัพรูปว่าคิดถึงว่าเราคิดถึงหรือเปล่า
อ๋อ ก็เป็นกลุ่มที่สนิทสนิทกันนะฮะก็คนที่พี่ที่ไปด้วยคือพี่ที่เป็นสไตลิสต์
อืม
ก็ถ่ายรูปเล่นเฉย
แฟนๆก็เลยไปจิ้นว่าแบบเล็กให้เขาโทรหรือเปล่าเพราะเราคิดถึงพี่จอย
เออ เหมือนเล็กฝากมาคิดถึงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
ๆอ๋อไม่ใช่ก็แต่ว่าก็ไม่ได้เจอพี่จอยนานแหละฮะแต่ว่า
อืม
ก็
เราคิดถึงไหมคะ
คิดถึงไหม คิดถึงไหมก็มี คิดถึงนะเพราะว่าปีที่แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ย เราไปด้วยกันทั้งครอบครัวสองครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วพี่คนนี้ก็ไปด้วยแล้วเหมือนกับว่าปีนี้
อืม
ไม่ได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนคิดถึงปีที่แล้วอะไรเฉย
เดินหน้าหน่อยไหม
แล้วจะมีทริปที่จะไปด้วยกันอีก
เออ
ยังไม่มีเลยฮะทริปที่ตัวเองจะไปก็ยังไม่มีเลยเหมือนกัน
เออ
ก็ช่วงนี้เดี๋ยวหลังสงกรานต์เราก็ต้องกลับมาทำงานไถนา
เอออาจจะยังไม่ได้เห็นเออ
เหมือนพี่ๆทุกคน